เคลียร์ช่องปากก่อนจัดฟันทำอะไรก่อนดี และทำไมต้องเคลียร์ช่องปากก่อนจัดฟันคะ สวัสดีค่ะ หมอโอ ชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ การเตรียมช่องปากก็คือการเคลียร์ช่องปากให้เรียบร้อยและสะอาดก่อนติดเครื่องมือจัดฟันค่ะ ตัวอย่างเช่น มีฟันผุก็รีบอุดฟันผุ มีหินปูนก็ขูดหินปูนให้สะอาด มีฟันที่จำเป็นต้องถอนก็ถอนให้เรียบร้อยก่อนที่จะติดเครื่องมือจัดฟันค่ะ เพราะถ้าติดเครื่องมือจัดฟันไปแล้ว มีฟันผุก็อุดฟันได้อยู่ แต่ในบางตำแหน่งเครื่องมือจัดฟันจะบังทำให้มองไม่เห็นตำแหน่งฟันผุหรือมองเห็นไม่ชัดเจน อุดฟันไม่สะดวกหรือทำได้ไม่ดีพอเพราะติดเครื่องมือจัดฟัน ในบางกรณีอาจจะต้องถอดเครื่องมือจัดฟันออกมาอุดฟันก็มีค่ะ ซึ่งจะทำให้งานจัดฟันล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นได้ค่ะ หลังติดเครื่องมือก็ขูดหินปูนได้ แต่อาจจะไม่สะอาดเท่าตอนที่ยังไม่ติดเครื่องมือใช่ไหมคะ เพราะติดเครื่องมือจะมีซอกเล็กๆมากมาย ซึ่งเครื่องมือขูดหินปูนอาจจะทำความสะอาดไม่ทั่วถึง การขูดหินปูนตอนที่ยังมีเครื่องมืออยู่อาจจะสะอาดไม่เท่ากับตอนที่ยังไม่ติดเครื่องมือค่ะ การถอนฟันภายหลังจากติดเครื่องมือก็ทำได้ค่ะ แต่ตอนถอนออกอาจจะติดเครื่องมือจัดฟัน อาจจะต้องเอาเครื่องมือบางส่วนออกก่อน หรือตอนถอนฟัน อาจจะทำให้เครื่องมืออื่นหลุดก็เป็นไปได้นะคะ จริงๆแล้วจะทำอะไรก่อนก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ แต่ถ้าจะให้หมอโอแนะนำหมอโอจะแนะนำแบบนี้ค่ะ ถึงเวลาเคลียร์ช่องปาก อุดขูดถอนจะทำอะไรก่อนดี ไปดูไปฟังกันเลยค่ะ อันดับที่1ถอนฟันที่จำเป็นต้องถอนในแผนการรักษาจัดฟันก่อนค่ะ เพราะหลังจากถอนฟันไปแล้ว จะมองเห็นหินปูนและฟันผุในตำแหน่งช่องว่างที่ติดกับฟันที่ถอนได้ง่าย และเมื่อเห็นฟันผุที่ติดกับฟันที่ถอนชัด อุดฟันก็ง่ายกว่าด้วย ขูดหินปูนก็สะอาดกว่าด้วยค่ะ อันดับที่2ขูดหินปูน เพราะในบางตำแหน่งหินปูนบังตำแหน่งฟันผุอยู่ การขูดหินปูนออกจะทำให้มองเห็นตำแหน่งฟันผุได้ชัดเจน และทำให้เราไม่พลาดนะคะ การขูดหินปูนให้สะอาดจะทำให้เรามองเห็นฟันผุได้ชัดเจนขึ้นค่ะ อันดับที่3อุดฟันค่ะ ก่อนจะติดเครื่องมือจัดฟัน ถ้ามีฟันผุก็ควรรีบอุดฟัน ถ้าปล่อยไว้ไม่ยอมรักษา ฟันผุใหญ่ขึ้นจนฟันผุทะลุถึงโพรงประสาทฟัน ถ้าได้ถอนฟันในระหว่างจัดฟันหรือภายหลังการจัดฟัน แผนการรักษาจัดฟันอาจจะเปลี่ยนไปได้ การรักษาอาจจะนานขึ้น ค่าใช้จ่ายแพงขึ้น หรือในบางกรณีที่ดึงฟันมาไม่ได้ ก็อาจจะได้ใส่ฟันปลอมหลังจากจัดฟันเสร็จแล้วค่ะ เคลียร์ช่องปากจะมีค่าใช้จ่ายต่างหากจากค่าจัดฟันนะคะ ส่วนค่าเคลียร์ช่องปากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคลียร์ช่องปากอะไรบ้าง ซึ่งจะคิดเป็นงานๆไปค่ะ เคลียร์ช่องปากใช้เวลานานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องและคุณหมอวางแผนร่วมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆที่หมอโอแนะนำนะคะ ส่วนใครจะทำสลับไปสลับมาถ้าจัดการได้ก็แล้วแต่ค่ะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วและมีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @ดร.พีริยาค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฟันสวยก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ สำหรับวันนี้หมอโอคงต้องไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ